โปสเตอร์ยังเหลือนะคะ มีสามแบบค่ะ ค่ะ ลายจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ XL ค่ะ
โอ้ยจะทันไหมเนี่ย ขอให้ทัน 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 ขอให้รอดพร้อมเสื้อ พร้อมการ์ด พร้อมลายเซ็นด้วยค่ะ
ของนี้ไหม เวลาที่มีอยู่อ่ะ ไหนทำที่สอนไปให้ดูหน่อยซิว่าทำได้เปล่า เชื่อดิ ถ้าทำได้อ่ะ วันนี้มีโชคแน่
ค่ะ
ใกล้ได้แล้ว เร็วเร็ว เร็ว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 ได้แล้ว สอนแล้วจำได้ถือว่าเก่งมาก
มันก็ดีใจเรื่องนี้ แต่มันก็พลาดเรื่องเสื้อไง
แล้วรู้ได้ไงว่าพลาด ทำได้ก็ต้องมีรางวัลสิ ใช่ไหม พอดีว่าเขาให้โควต้าซื้อเสื้อคนละ2 ตัว แล้วบังเอิญเรามีเพื่อนร่วมด้อมใจดี
ก็นายร้องไห้ขอร้องซะขนาดนั้น
คนเราก็ต้องช่วยกันสิ
แล้วบอกจะเอาไปให้แฟน
แต่งเติมเรื่องนิดนึง
ที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายกำลังจะตาย
ดราม่า เพิ่มความน่าเชื่อถือ
ที่ขายให้คิดว่าเราเชื่อเหรอ
อ้าว แล้วขายให้ได้ไหม
เงินไงเยอะขนาดก็ต้องขายป่ะ
เป็นมะเร็งเลยเหรอ โห แต่ก็ถือว่าพยายามได้ดีนะ
หลอกเก่งขนาดเนี้ยรอมิจฉาชีพนะ
โอ้ยพอแล้ว
โอ้ ยังไงก็ขอบคุณนายมากเลยนะ ไม่มีใครใจดีด้วยกับเรามาตั้งนานแล้วอ่ะ คนสุดท้ายก็แม่เลยมั้ง
ฟ้าใสดูสนิทกับแม่มากเลยเนาะ
สนิทเหรอ ไม่รู้สิ เหมือน ความทรงจำที่มีต่อแม่มันจางๆอ่ะ เหมือนจะจำได้ แต่ก็เหมือนภาพตัด มีแค่ภาพขาดหายหายไปทุ่งๆยังไงไม่รู้อ่ะ พวกเราน่าจะมีความทรงจำเกี่ยวกับแม่คนละเศษเสี้ยวอ่ะ จริงๆวันนั้นมันดีมากเลยนะ ที่ได้อยู่กับแม่สองคน
ขอเล่นหน่อยได้ไหม ขอเล่นหน่อยได้ไหม
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เราก็อยากกลับไปที่นั่นอีก เผื่อจะนึกถึงเรื่องของแม่ได้อีกบ้าง
ที่ไหนเหรอ
สวนสาธารณะ แม่พาไปขี่จักรยาน
งั้นไปกันไหม
ไป ดีเหมือนกัน งั้นวันเสาร์นะ
ได้สิ เฮ้ย ฝนตกแล้วอะ ไปเถอะ นี่ยิ้มอะไร เราทำเหมือนแม่อีกแล้วเหรอ
ไม่เหมือน ไม่มีใครทำให้เราแบบนี้เลยต่างหาก ขอบคุณนายมากเลยนะ
ไป